วันนี้มาแชร์เทคนิคป้องกันตัวนะครับ เพียงคุณผลักฝ่ายตรงข้ามลงแบบนี้แล้วล็อกตัวเขา เขาก็จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้
เบสไวน์รวมคลิปฮาพากย์นรก
ไปแล้วกูเป็นหมี วันนี้ได้อาหารมื้อใหญ่ซะด้วย มีคนทิ้งอาหารอิตาเลียนไว้ในถังขยะ เสร็จกูละกูไปทั้งถังขยะเลยเวน เฮ้ยเฮ้ยไม่มีตัวยังมีเป็นตัวยังใกล้กูเฮ้ยร้อนเฮ้ยร้อนร้อนกูร้อนกูร้อนแล้วกูร้อนแล้ว เตรียมพร้อม ดังได้ยังไงวะ อุ้ยไอ้เบลเป็นไรอ่ะ มึงคิดว่ามึงแอบกินอาหารกูแล้วมึงจะรอดอย่างนั้นเหรอเขาเทไว้ให้กูเต็มจานมึงเหลือไว้ให้กูแค่2 เม็ดมึงเคยโดนเซ็ตยอไหม เฮ้ยจิโจ้จิโจ้ทำอะไรอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยสิงโตไปไปสู้กับคนตัวเท่ากันนี่มา กูผิดอะไรกูหิวข้าว มีคนทักมาเปล่าวะ ไม่ละ เฮ้ยใครทักมาวะ จะเล่นหาพ่อป๊อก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 กูคือไก่ป๊อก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 มึงเคยเห็นไก่บ่ป๊อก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 โอ้ my god ไก่อะไรมันตีนใหญ่ขนาดนั้นวะเฮ้ยมึงไก่จริงปะเนี่ยเฮ้ได้เวลาแปลงร่างแมวแล้วเอาแตงโมไป เอ๊ะมึงโดนกูแน่เอ้าเฮ้ยเฮ้ยทุกคนหลบ กลายเป็นแมวอวดมาเพื่อฉันจะทำอะไรให้ดู สูดก๊าซฮีเลียมเข้าไป หลังจากนั้นก็
Emotional.
เฮ้ยนั่นมันรถตำรวจนี่หว่าเฮ้ยแต่อ๋อเดี๋ยวสไปเดอร์แมนทำไมไม่โหนใยทำไมวิ่งเอาอะช่วงนี้ประหยัดค่าใช้จ่าย อย่างเฟี้ยวเลยลูกพี่
โอ้ดูแมลงสาบตัวนั้นสิ มันตัวเล็กมากเทียบกับมือของฉันอะ
เขียนการบ้านส่งอาจารย์ดีกว่าเฮ้ยเขียนผิดลบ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 จะกระดาษขาดกูตายดีกว่า โอ้ไม่หลับให้สบายนะเพื่อน
โอ้วันนี้มาเล่นสกีหิมะโอ้โหสนุกจังเลย กล้องเลยไร้สาระหยุดถ่ายได้แล้ว
คุณประสบปัญหาตอนเอาคุกกี้จุ่มนมแล้วมันหักครึ่งใช่ไหม เรามีวิธีแก้ เพียงแค่คุณจุ่มจุ่มจุ่มลงไปทั้งมือเลย นี่คือนักแสดงในซีรีส์ในชีวิตจริง เมื่อเอากูมาทำอะไร กิจกรรมยามว่างช่วงรถติด เฮ้ยฉันกลับมาแล้ว หมาของนายดิคุยสนุกมากเลยนะ เหมือนหมาที่ฉันเลี้ยงไว้ที่บ้านเลยอ๋อถ้าคุยสนุกขนาดนั้นคุณก็เอามันไปเลี้ยงเลยสิครับ จะได้มีเพื่อนคุยยาวๆมึงว่าไงนะ ต่อยแม่ง
จงรักจงหลงฉัน จงรักจงหลงฉัน แล้วเอาฉันไปเลี้ยงซะฉันน่ารัก วันนี้บอกมาดูสวนสัตว์กับพ่อ เอ้ยฮิปโปตัวน้อยหวัดดีฮิปโป
เฮ้ยดูจากในคลิปแล้วมันทำง่ายมากเลยนะโอ้โหแซนด์วิชน่าอร่อยจังเลย มาเรามาทำตามกันผมไปหยิบแป้งมาจากตู้เย็นแล้วโถยมันหั่นผักแล้วนี่หว่า ผักอยู่ไหนผักเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปเร็วเกินไอ้สัส
See a trick, bud.
ใช่กูจะเล่นให้ดู นี่ professional เขาเล่นกันนี่จับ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 
All right, not bad.
ล้างมือให้สะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดีล้างเสร็จแล้วไปเตรียมเช็ดมือ พาลูกมาโซนเด็กเล่น ผมเห็นปิกาจูตัวหนึ่งน่าสนใจมาก ทุกคนอยากจะเห็นหน้ามันใช่ไหมหน้ามันดูแบบ <laughs> คิดอะไรอยู่วะปิกาจูปิกาจูกลายเป็นปิกาจวนไปแล้ว นี่เราก็ขีดทีละเส้นแบบนี้เพื่อความสวยงาม สวยงามบ้าเลยนี่เขาเน้นรวดเร็วต้องหากแล้วนี่ ดืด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 โอเคกูไม่เขียนละ
ฮ่าฮ่าฉันจับกบได้ตัวหนึ่งดูสิ มันน่ารักมาก
คุณอยากได้ป้ายนี้ใช่ไหมเพียงแค่คุณใส่ที่ของหมาของคุณไว้ในป้ายแล้วจากนั้นเอามาคล้องใส่หมาของคุณ วิ่งออกห่างสักระยะหนึ่งและเรียกหมาของคุณคุณก็จะได้ป้ายมาแล้วเฮ้ยหาอะไรที่มาชุ่มคอกินดีกว่าเมนทอสนี่แหละสุดยอดไปเลยแกะออกมาไหนดูซิมีกี่เม็ดมีประมาณสัก10 เม็ดขอเม็ดเดียวแล้วกัน ชุ่มคอแต่มันจะชุ่มไม่พอนี่ไงน้ำแข็งบวกน้ำเย็นโอ้แซ่บ อุ้ยโคตรฟินเลยมนุษย์เกาไปเรื่อยๆเอา หยุดเกาทำไมหยุดเกาทำไมมาเกาต่อนี่มาเกาต่อกันเลยฟินๆเลย โอ้นั่นแหละมนุษย์โอ้ย วิธีทำให้การใส่แมสของคุณดูน่าสนใจขึ้นนี่ใส่สไปเดอร์แมนแบบนี้เหมือนฉากในตำนานที่สไปเดอร์แมนหยุดรถไฟไงล่ะโคตรเท่เลยนี่ดูแกะของผมซะก่อนแกะผมมันโคตรเฟี้ยวเลยแกะแก๊งสไตล์เคยเห็นไหมขับรถให้ผมขี่ด้วยโคตรเท่เลยโยนไปเลยเพื่อนฉันรับได้แล้วมาดูการชุดแบบมันเอาไว้ทำไมชุดไม่ลงเฮ้ยชุดแบบสวยงามมาจ้อยพลาดโอ้โหพลาดชิบหายแล้วกูไม่ได้ชุดเลย
ช่วยด้วยมนุษย์กูโดนทับ ช่วยด้วย กูจะขี้แตกอยู่แล้วมนุษย์ ช่วยให้กูด้วย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นกูจะปีนขึ้นไปบนนี้ให้ได้แม้ว่ามันจะสูงแค่ไหนก็ตามขึ้นไปเลยเพราะกูคือนินจาเต่าผมเห็นป้ายนี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าฟรี Netflix login สามารถเอาบัญชีนี้ไป login ได้แต่ดูรหัสผ่าน oh my god oh my god เอาจริงเหรอเพื่อนทำไมมันยาวขนาดนี้วะเฮ้ยมีแบตเตอรี่มาใหม่แกล้งตัดผมดีกว่าชอบ เฮ้ยได้ทำอะไรอ่ะได้เวลาขโมยของแบบเนียนๆมาจะอ้าวเจ้าของร้านมาติดกล้องวงจรปิด <laughs> อ๋อเอาไอ้ของเนี่ยเหรอผมเห็นมันตกอยู่นะก็เลยเก็บขึ้นมาให้เนี่ย ไม่ว่ากันนะหยวนๆนะหยวนๆนะจำกูไม่ได้หรอกไปละถ่ายแล้วเพื่อนโอเคเอาไปลง TikTok นะเพื่อนนะได้เลย
It was at this moment that he knew.
ชิบหายละสวยละ กู
He fucked up.
เฮ้ยเพื่อนสาวคนนั้นโคตรแจ่มเลยว่ะโอ้ใช่แจ่มมากๆเลยเธอบอกออกกำลังกายที่นี่ประจำเลยนะเพื่อนใช่แล้วเอ้ยแล้วอะไรนะดูอะไรกันอยู่นะเพื่อนพ่อยืนมานานแล้วนั่งเล่นดีกว่า <laughs> ได้เวลาจุดระเบิด creeper แล้วมึงชอบระเบิดตูดกูนักใช่ไหมตั้ม <laughs> สะใจเว้ย วัดดีน้องลาไปสมัครทหารบินเครื่องบินรบกับไอ้บัวเฮ้ยขึ้นลิฟต์ไปชั้นดาดฟ้าดีกว่าโอเคขึ้นไปเลยมึงจะขึ้นเหรอกูจะลงนะเว้ยอ้าวชิบหายละมึงเอาอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วกูวิ่งแล้ว มึงจะไปไหน วิธีโกเกม Subway ง่ายๆเพียงคุณไต่มาตามพุ่มไม้เหล่านี้แล้วจากนั้นคุณก็ไปในบ้านแล้วก็นอนกูว่าทีโพดทีโพด นั่งในนี่มา1 ชั่วโมงแล้วได้เวลาแกล้งคนแล้วคีบตุ๊กตาเหรอแฮ่วายห้าขวดดาเบื่อโอ้วันนี้เราอยู่ที่สวนส้มนะครับผมส้มสดๆเลยพี่น้องดูดิปาดออกมาบีบน้ำกูเปียกหมดแล้ว มาดูดิสิที่รักจะจับอะไรได้นี่ไงกบที่เธอกลัวไงล่ะน่ารักไหมอยากกินโค้กเว้ยบีบไหมคุณป้าครับช่วยกินกล้วยของผมได้ไหมครับอ๋อได้เลย สอนวิธีการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านเพียงคุณมีประตูคุณก็สามารถ ผมทำรั้วนี้ขึ้นมาเพื่อกันหมาของผมหนีออกจากบ้านมันจะได้ไม่ออกไปสักที
อุ้ยกระโดดบ้าง
ไอหมาเวทเฮ้ยว่าได้บักลาว่าเล่นฟอร์ตไนกับไอ้บัว ล้อเลียนกูเหรอ ล้อเลียนกูอีกแล้ว นี่คือรังผึ้งแท้น้ำผึ้งเน้นๆ 100% อร่อยหอมหวานดีต่อสุขภาพเมื่อกี้กูเห็นคนกินรังผึ้งแล้วกูอยากกินบ้างแต่กูไม่มีตังค์แดกเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะดีวีดีเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้ามุมจอไหมมันจะเข้ามุมจอไหมจะเข้ามุมจอไหม DAN อ่านว่า
ป้า
ปลาถูกแล้ว DER อ่านว่า
หยุด
ยุดถูกแล้ว OUS อ่านว่า
ไม่รู้อะ
อ๋อเดี๋ยวคุณสะกดให้ฟัง DANGEROUS เท่ากับประยุทธ์หัวขวดคุณเคยรู้สึกใช่ไหมเวลาคุณจะเสียบปลั๊กโดยที่คุณไม่มองปลั๊กมันมักจะมีอะไรมาขวางคุณเสมอ และนี่คือสิ่งที่ขวาง เอ้ยเสียบไม่ได้ เดี๋ยวดูที่มันทำไมเสียบไม่ได้ฮะพ่อพร้อมใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเปิดกระป๋องน้ำอัดลมแบบวิธีใหม่ให้ดูพ่อจับตาดูให้ดีนะแกะมาแบบนี้แล้วก็แกะตรงแบบนี้นะครับพ่อ ผมมาซื้อโค้กแต่มาเขียนว่าขับโคล่า <laughs> ไหนดูสิโอ้นั่นอะไรอ่ะโอ้สไปมาเขียนว่าอะไร <laughs> แฟนต้ามาเขียนว่าแฟนซี <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย